เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันก่อนเลย เดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังบินข้ามน้ำข้ามทะเลไปถึงประเทศสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
ที่นั่นจะมีการแข่งขันที่กับเกมที่มีชื่อว่า League of Legends นะครับ หรือเรียกได้ว่าสั้นๆว่า LOL นั่นเอง
ก็เป็นเกม MOBA ชั้นนำของโลกเลยนะ ที่หลายคนติดตามกันมากนะ ในไทยก็ค่อนข้างที่จะมีแฟนๆเยอะกันเลยทีเดียวนะครับ
ครับผมซึ่งครั้งนี้จะเป็นการแข่งขันแบบชิงแชมป์โลกนั่นเองนะครับ ใช้ชื่อรายการว่า LOL World Championship 2016 นะครับ โดยการแข่งขันในครั้งนี้จะแบ่งเป็น2ช่วงด้วยกัน ซึ่งจะแข่งกันทั่วตะเวนทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับ
ครับ นะตามแต่ละที่กันไปนะฮะ
ครับผมโดยครั้งแรกนี้เราจัดกันไปแล้วในวันที่ 30 กันยายนถึง 3 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งจะเป็นการแข่งขันในรอบ group stage เพื่อเก็บคะแนนแบบพบเจอกันหมดครับ
แล้วแบ่งกลุ่มกันนั่นเองนะฮะแบบพบกันหมดนะเจอกันทีมนู้นเจอทีมนี้ทีมนี้เจอทีมนั้นนะครับ
ใช่ แล้วก็จะเก็บคะแนนมาดูว่าใครคะแนนนำมากที่สุด แต่ก็ต้องบอกว่าแต่ละทีมสูสีกันมากเลยทีเดียวยังไม่มีใครชนะรวด 3 เกมเลยนะครับ ซึ่งก็ทางด้านเกาหลีใต้ก็ยังมีการแผ่วให้เราเห็นเหมือนกันนะครับ
อ๋อก็คือเกาหลีนี่คือตัวเต็ง
ใช่ตัวเต็งครับ
เลยนะแต่ก็ยังแพ้ได้นะก็เรียกได้ว่าสูสีเลยทีเดียวนะครับสำหรับการแข่งขันคราวนี้นะ
ใช่ ไม่มีใครยอมใครเลยทีเดียวครับ ซึ่งการแข่งขันในช่วงที่ 2 นี้จะไปจัดกันในวันที่ 7 ถึงวันที่ 10 ตุลา ซึ่งในรอบนี้เราก็จะเป็นการรวบรวมคะแนนของทั้งหมดนะครับ เอาที่ 1 กับที่ 2 ของแต่ละกลุ่มนะครับ เข้าไปแข่งขันในรอบน็อกเอาท์นั่นเอง
ก็จะเหลือประมาณ8ทีมนะฮะเข้าแข่งขันในรอบน็อกเอาท์นะครับ
ใช่ครับผม ซึ่ง 8 ทีมนี้จะไปแข่งในรอบสุดท้ายก็จะเป็นการแบบระบบ best of five นะครับ
ครับ
หรือเรียกสั้นๆว่าเป็น 3 ใน 5 นั่นเอง
แข่งกัน3ใน5เกมนะชนะ3เกมก่อนก็จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปทันทีนะครับ
ใช่ครับผมในรอบสุดท้ายก็จะไปแข่งกันในวันที่ 30 ตุลาคมนะครับ ก็ต้องติดตามกันด้วยนะครับ
ช่วงสิ้นเดือนนี้นะแฟนๆ LOL ห้ามพลาดนะครับการแข่งขันชิงแชมป์โลกของ LOL World Championship นะฮะ
ใช่ครับ